รู้แล้วฝนตกไงวันนี้ แม่ขอกอดหน่อย รู้แล้วแม่ขอกอดหน่อย ก็วันนี้ฝนตกก็เราวิ่งหนีฝนกันมาไง เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่พาชาไปสายหนึ่งนะ นะพรุ่งนี้เราไปสายหนึ่งกันนะ เดี๋ยวแม่จะพาชาวิ่ง2 ชั่วโมงเลยโอเคไหม โอเคนะเออ วันนี้เราวิ่งหนีฝนกันมาเนาะชาได้เดินนิดเดียวเองอะ โหน่าสงสารจังเลยลูก น่าสงสารจังเลยชาได้เดินนิดเดียวใช้พลังไปไม่เยอะใช่ไหมอะ หืม ใช้พลังไปไม่เยอะใช่ไหม น่าสงสารจัง เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่พาไปสายหนึ่งดีกว่า เราไปเดินสายหนึ่งกันดีกว่าเนาะ วันนี้เราวิ่งหนีฝนกันมาเนาะ นะลูกเนาะโอเคไหม โอเคมาโอเคสัญญา สัญญา สัญญานะคะคุยกับเขาเขาฟัง โอ้สงสารจังเลยสงสารจังเลยลูก รักรัก แม่รักชานะ แม่รักชานะ แม่รักชานะชารักแม่ไหม รักแม่ไหม ชารักแม่ อืม รักกัน คุยกับเขานะคะคุยกับเขา เวลาแม่มุ้ยคุยกับเขาก็จะคุยดูตัวดิตัวอ้วนกลมบล็อกเลย ใช่ไหมเราวิ่งหนีฝนกันมาใช่ไหมลูก ใช่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเที่ยวกันเนาะนะครับ โอเคไหม โอเคสัญญากันแล้วโอเคสัญญาสัญญา สัญญาสัญญาไปนอนไปลูกป้าหอมก่อน อืม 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 Good night.